ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะ ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะ วันนี้ก็จะมาทำ random เสี่ยงทายกันนะครับไพ่ทาโร่กันนะเสี่ยงทายกันเพลินๆดูกันได้ดูกันดีทุกเพศทุกวัยไม่มีพิษมีภัยนะครับ ในเนื้อหาดีๆ เชิงสร้างสรรค์ที่ว่าคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่เออบุญกุศลผลบุญที่เคยทำไว้กำลังส่งผลแล้วนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะ คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ บุญกุศลที่คุณเคยทำไว้กำลังส่งผลนะครับการทำนายนี้อ้างอิงเนื้อหาตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่จากบุญกุศลที่เคยทำไว้อืมวันนี้คุณกับผมมาเสี่ยงทายไพ่ใบแรกกันนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณวันนี้คือ <laughs> The Empress ใบแรกมาก็สมบูรณ์แบบเลยจักรพรรดินี The Empress ออกมาตำราสากลว่าไว้เมื่อใดที่ The Empress ปรากฏออกมาทำนายได้เลยว่าผู้ที่เสี่ยงทายได้ใบนี้โชคดีมากๆบุญกุศลที่เคยทำไว้กำลังหนุนนำนะครับพาไปสู่ความสุขความเจริญอันยิ่งใหญ่ความเรียกว่ามีความเพียบพร้อมนะ Empress คือผู้ที่มีความเพียบพร้อมไม่ว่าคุณจะเป็นใครจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมที่แน่ๆถ้าคุณผู้หญิงได้ใบนี้นะคุณจะมีได้รับการยกระดับฐานะทางสังคมมีโอกาสเข้าสังคมที่สูงขึ้นไปมีโอกาสเข้าสังคมแวดวงไฮโซได้รับการนับหน้าถือตามมากมายฐานะร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งขึ้นโดยลำดับตามวาสนาและถ้าคุณผู้ชายหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้แปลว่าคุณกำลังมีดวงนารีอุปถัมภ์นะครับนารีอุปถัมภ์ผมย้ำเสมอว่าไม่ใช่แปลว่านั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่นารีอุปถัมภ์หมายความว่าติดต่อค้าขายทำธุรกิจทำงานทำการพบปะพูดคุยกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีแบบนี้นี่คือดวงนารีอุปถัมภ์อย่างชัดเจนนะครับนะไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีในรูปแบบใดมิติใดมีเจ้านายผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงเพื่อนร่วมงานผู้หญิงลูกค้าผู้หญิงดีทั้งนั้นนะครับประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งแถมให้นะถ้าคุณที่มีคู่มีครอบครัวแล้วครองเรือนกันอยู่คุณมีโอกาสมีลูกมีโอกาสตั้งครรภ์นะครับถ้ามีความพร้อมก็จัดไปแต่ถ้าไม่พร้อมป้องกันดีๆนะจ๊ะเออประมาณนี้ ดีงาม สุดยอดไปเลยใบแรกก็ชื่นใจแล้วนะครับวันนี้คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่ บุญกุศลที่เคยทำไว้กำลังส่งผลดีเออแล้วก็ โอ้ห้าถ้วย Five of Cups คุณมีเรื่องเหงาหงอยเศร้าสร้อยในใจใด ๆ หรือไม่ปัญหาค้างเก่าเรื่องเก่าๆที่ผ่านไปแล้วที่ผ่านไปแล้วนะครับสามถ้วยที่ล้มไปนะครับนะอย่าไปยึดติดอดีตมากมายขออนุญาตแนะนำตามตรงนะครับตามแบบกัลยาณมิตรนะครับนะขออนุญาตแนะนำตรงๆนะว่าอย่าไปยึดติดอดีตมากมายเลยบางทีเราเข้าใจผมก็เป็นคุณก็เป็นใครก็เป็นเราอาจจะมีความเสียใจในเรื่องอดีตความหลังครั้งเก่าแบบนี้มันจะคอยมาตามหลอกหลอนบ้างถ้าพยายามทำใจให้ลืมแกล้งๆลืมไปได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะแล้วดูปัจจุบันปัจจุบันคือสองถ้วยที่ยังตั้งอยู่นะห้าถ้วยนี่สามล้มไปแล้วอ่ะนี่คืออดีตปัจจุบันสองถ้วยยังตั้งอยู่คุณจะมีความสุขมากขึ้นแล้วสองถ้วยนี้ยังเป็นความหมายซ้อนนะความหมายเชิงซ้อนของใบนี้แปลว่าความสุขความเจริญรอคุณอยู่ขอเพียงคุณหันกลับมามองสิ่งดีๆณปัจจุบันนะมองสิ่งดีๆณปัจจุบันคุณจะมีความสุขความเจริญอย่างมากนะขอให้เชื่อมั่นในใบแรกเมื่อกี้ Empress ความสุขความสมบูรณ์มาแล้วอยู่ที่คุณจะคว้าไว้หรือไม่เออประมาณนี้นะครับแล้วก็ อืม ไม่ธรรมดาวันนี้ Empress ใบแรกแล้วก็ โอ้โหหายห่วงกราบสาธุงามๆอา The Hierophant อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วไพ่พระไพ่พระสังฆราชออกมาแล้วนะครับการเสี่ยงทายได้ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่อใดก็ตามได้เสี่ยงทายได้ The Hierophant แปลว่า บุญเก่ากำลังส่งผลดีบุญเก่ากำลังทำงานท่านที่เป็นสายมูในสายขาวนะไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้ตัวเองไม่สาปแช่งใครคุณจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับประมาณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นอย่างดีสิ่งที่ควรระมัดระวังคือจิตใจตัวเองระมัดระวังอย่าไปคิดลบอย่าไปคิดเรื่องไม่ดีใครเขาวิพากษ์วิจารณ์เราไม่ต้องไปใส่ใจให้ถือว่าเราเป็นคนมีความสุขจึงเป็นที่สนอกสนใจของคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับใครวิจารณ์คุณวิพากษ์วิจารณ์คุณคุณไม่ต้องสนใจตอนนี้คุณกำลังดวงดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอย่างมาก มีโอกาสเจอสิ่งดีๆเข้ามาโดยง่ายดายเรียกว่าแทบไม่ต้องออกแรงอะไรแต่ก็ย้ำนะว่าไม่ต้องออกแรงไม่ได้แปลว่าขี้เกียจนะเอออย่าเข้าใจผิดนะขออนุญาตแนะนำตรงๆนะครับไม่ต้องออกแรงแปลว่าใช้ชีวิตไปตามปกติโดยไม่ต้องพยายามมากเกินกว่าเหตุนี่นะอย่าไปตีความไม่ต้องออกแรงว่าอยู่เฉยๆไม่ใช่นะถ้าดวงดีแล้วอยู่เฉยๆจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ต้องออกแรงคือไม่ต้องพยายามมากกว่าปกติใช้ชีวิตตามปกติได้เลยแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามาผลบุญกุศลของคุณกำลังหนุนนำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเอารับไว้ผมรับด้วยคนนะครับโอเคไปกันต่อ ดีงามมากๆแล้วก็เออ สุดยอดไปเลยวันนี้ คุณจะมีโชคดีครั้งใหญ่จากผลบุญที่คุณทำไว้ การเสี่ยงทายวันนี้ราชินีดาบ Queen of Swords โอ้โห ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณประโยชน์ ถ้าคุณทำคุณงามความดีมาโดยตลอดยึดความถูกต้องมาโดยตลอดนะครับ ขยันขันแข็งมีผลงานที่ดี ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตาคุณแน่นอน ใบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังดี back up ดี เตือนนิดเดียว เตือนตรงๆนิดเดียวว่า อย่าไปขัดใจผู้ใหญ่ อย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธอะไรประมาณนี้นะครับนะ ถ้าคุณวางตัวดีมาโดยตลอดคุณไม่ต้องกังวล เกิดคุณประโยชน์แน่นอน แล้วก็อืม พลังงานดีเยี่ยมวันนี้ Empress Hierophant ราชินีดาบ ผู้หลักผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ ด้วยบุญเก่าของคุณเองและความสามารถของคุณนะครับ ดวงดีด้วยหลาย ๆ องค์ประกอบ ดูดวงแบบไม่งมงาย เฮ้ย ราชินีเหรียญ โอ้โหกำลังจะพูดเลยว่าดูดวงแบบไม่งมงายนะ ดวงดีส่วนหนึ่งปฏิบัติเองส่วนหนึ่งประมาณนี้ราชินีเหรียญออกมา ยิ่งการันตีโชคสองชั้นเลย วันนี้ทั้ง Empress ทั้งราชินีเหรียญคู่กันไม่ได้ปรากฏง่าย ๆ ไม่ได้ปรากฏบ่อยๆทำนายชัดเจนว่าคุณมีดวงร่ำรวยมั่งคั่งเป็นสองเท่าขึ้นไปเลยนะ สองสามเท่า สิบเท่ากันอะไรก็ว่าไปตามความเชื่อ แล้วแต่วาสนาแต่ละท่าน และถ้าคุณผู้ชายนะขออนุญาตย้ำอีกที ดวงนารีอุปถัมภ์สองเด้งทั้ง Empress ทั้งราชินีเหรียญ มีโอกาสได้แฟนรวย ได้ภรรยาฐานะดี ถ้าคุณยังโสดนะ คุณคนโสดคุณมีโอกาสได้แฟนรวยได้แฟนฐานะดี หรือถ้าคุณที่แต่งงานแล้วแปลว่า คุณกับคู่ของคุณเป็นคู่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันจะพากันร่ำกันรวยรักกันมากๆนะครับ คนโสดมีลุ้นได้แฟนรวย คนที่มีคู่อยู่แล้วคุณกับคู่ของคุณเป็นดวงอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันชักนำพากันไปรวยเอาดี ประมาณนี้โอเค ไปกันต่อเลยนะครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นจากหลายองค์ประกอบทั้งดวงดีด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยและองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมาย ไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆจะดีขึ้นไม่ใช่นะ เราดูดวงกันอย่างไม่งมงายดูเป็นแนวทางชีวิต ดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีจะหาวิธีแนะนำให้นะครับ โอเค เจ็ดถ้วยสุดยอด ดวงร่ำรวยมีดวงผู้อุปถัมภ์มากมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วยังมีตัวเลือกมากมายในชีวิตเรียกว่าชีวิตคุณถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกมาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่ค่อยมีทางเลือกให้กับตัวเองสักเท่าไหร่นับจากนี้ไปคุณจะมีทางเลือกมากขึ้นมีทางไปมากขึ้นมีโอกาสคิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังมากยิ่งขึ้นจะมีทางเลือกดีๆเข้ามามากมายทั้งเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์มีข้อแนะนำนิดเดียวคือแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เขาว่าดีบางทีอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องพิจารณาดูให้ดีว่าสิ่งใดที่เหมาะกับเราที่สุดเอออันนี้คนเขาว่าดีแต่มันเหมาะกับเราไหมเออลองดูซิลองไปสังเกตการดูอะไรแบบนี้นะอะไรที่มันเหมาะกับเราที่สุดลองเลือกมา แล้วก็ระวังภาพลวงตาระวังเลือกผิดเออทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีสองด้านหรือมีหลายด้านทั้งด้านดีด้านไม่ดีพิจารณาเลือกสิ่งที่คู่ควรกับคุณที่สุดประมาณนี้โอเคแล้วคุณจะเติบโตได้อย่างดีนะครับไปกันต่อเลยนะไม่ธรรมดาดวงวันนี้โอ้โหเฮ้ ก้าวหน้าแน่นอน ความโชคดีกำลังมา ความโชคดีกำลังมาสาธุรับด้วยคนสุดยอด The World ไม่ได้ปรากฏบ่อยๆไพ่ Major ใบนี้ The World ตามตำราสากลความหมายของเขาชัดเจนตรงๆเลยว่า complete นะครับนิยามคือ complete ความอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จสมบูรณ์แบบทุกประการ The World ออกมาเรียวหายห่วงอุ่นใจได้เลยว่า สิ่งที่คุณดำเนินการมาไม่ว่าจะนานแค่ไหนแล้วแปลว่าคุณมาถูกทางแล้วนะบางท่านเพียรพยายามมานานแสนนานยังไม่เห็นความสำเร็จสักทีขอให้เพียรพยายามต่อไปอย่าท้อถอย เพราะหลายๆอย่างบางทีต้องใช้เวลา กิจกรรมบางอย่างทำแค่สามเดือนเห็นผล บางอย่างใช้เวลาหนึ่งปี บางอย่างอาจต้องใช้เวลาถึงห้าปีสิบปีแล้วแต่ว่าคุณทำอะไรอยู่นะประมาณนี้นะครับนอกจากดวงชะตาที่ดีแล้วคุณยังมีองค์ประกอบแวดล้อมปัจจัยแวดล้อมที่ต่างกันออกไปทั้งปัจจัยที่ควบคุมได้และปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ขอให้บริหารจัดการด้วยสตินะครับอย่างไรก็แล้วแต่ดวงมาดีแล้วบุญกุศลหนุนนำแล้วขอให้เชื่อมั่นว่าถ้าคุณตั้งใจใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรมไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นดวงดีแล้วคุณได้ดีแน่นอน The World มา complete แน่นอนอ้าวมาดูกันนะครับต่อไปนะครับเออพลังงานดีงามวันนี้ไพ่ดีๆออกมาอย่างมากมายทยอยออกมาโดยลำดับ The Sun ยังไม่ออก The Sun จะออกไหมวันนี้มาลุ้นกัน The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลจะออกหรือไม่วันนี้มาลุ้นกัน โอ้โห The Sun ยังไม่ออกแต่ Emperor ออกคุณครับ Emperor ออกมาในที่สุดวันนี้แล้ววันนี้ใบแรกคืออะไรวันนี้ใบแรกคือ Empress ใบแรกคือ Empress ตามมาด้วย Emperor ไพ่คู่มาแล้วนะคำทำนายที่หนึ่งคุณมีดวงเรียกว่าดวงเจอคู่ดีคู่อุปถัมภ์ที่จะมาพากันไปเจริญรุ่งเรืองนะครับเรียกว่าคนที่คุณเล็งอยู่ตอนนี้คนที่คุณคบหาอยู่ตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่จะพากันไปก้าวหน้าถ้าคุณยังไม่มีใครจะมีคนผู้ใหญ่ใจดีหรือใครก็แล้วแต่เข้ามาสนับสนุนคุณอุปถัมภ์คุณการอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณอยู่เฉยๆไม่ใช่นะการอุปถัมภ์คือคุณแสดงฝีมือให้เต็มที่ขยันขันแข็งให้เต็มที่แล้วขาดเหลืออะไรคุณจะได้รับความช่วยเหลือนี่คือความหมายของอุปถัมภ์ที่แท้จริงนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วแปลว่าคู่ของคุณเป็นคู่ที่ดีคบหากันแล้วเจริญอยู่ด้วยกันแล้วเจริญยิ่งอยู่กินกันแล้วนะใครที่อยู่กินกันแล้วเจริญรุ่งเรืองแน่นอน Empress Emperor คู่กันประมาณนี้และถ้าทำนายในด้านชีวิตทั่วไปที่ไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าคุณหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จ Empress Emperor ไม่มียากจนไม่มีลำบากสุขสบายเพียบพร้อมแน่นอนโอเคไปกันต่อเลย พลังงานดีงามมากวันนี้ไพ่คู่ก็มายังลุ้น The Sun อยู่ว่า The Sun จะออกไหมวันนี้ ไม่ว่าจะ The Sun จะออกหรือไม่แต่ใบอื่นที่ออกไปแล้วทั้งหมดวันนี้ล้วนดีงามนะครับมาลุ้นกันนะจะมีไพ่ดีงามใดๆหรือไพ่ใบเตือนใดๆออกมาอีกหรือไม่อย่างไร โอ้หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles หายห่วง วันนี้คุณมีทั้งดวงอุปถัมภ์ดวงผู้ใหญ่เมตตาดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบุญเก่าก็ดีแถมมีโชคลาภตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าถ้าหนึ่งเหรียญปรากฏเมื่อไหร่นะตามความเชื่อนะย้ำว่าตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณนะครับมันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแต่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหนึ่งเหรียญนี่คือโชคลาภก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่จากฟากฟ้าตามภาพเลยไพ่ทาโร่สื่อสารตรงๆตามภาพเหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าจากมือที่มองไม่เห็นแปลว่าเทพประทานพรอะไรแบบนี้โชคจากฟากฟ้าโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมาถ้าคุณคิดดีทำดีมาโดยตลอดและบุญเก่าทำบุญมาดีทั้งบุญเก่าบุญปัจจุบันนะมีโอกาสได้โชคได้ลาภแต่ย้ำนะว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณและมันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกท่านบางท่านบอกว่าหยิบเสี่ยงทายได้ใบเดียวกันทำไมคนนั้นได้มากคนนี้ได้น้อยบางคนไม่ได้เลยแล้วแต่บุญเดิมวาสนาเดิมด้วยนะครับประมาณนี้แต่เอาเป็นว่าเมื่อเขาปรากฏออกมาแล้วมีโอกาสได้มีโอกาสเกิดขึ้นเมื่อเหตุปัจจัยทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่เหมาะสมถูกที่ถูกคนถูกเวลาคุณมีโอกาสโชคดีอ้าวรับไว้ก่อนเลยแล้วกัน นะ แล้วก็ไปขยันทำบุญเพิ่มนะครับโอเคไปกันต่อพลังงานดีงามวันนี้แล้วก็อืม โอ้ The High Priestess เสน่ห์คุณ ความสามารถของคุณ คุณสมบัติของคุณสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่หลอมรวมเป็นตัวคุณตอนนี้กำลังเรียกว่าอยู่ในจุดที่เหมาะสมจุดที่ส่งคุณประโยชน์เต็มที่กับการเจริญเติบโตของชีวิตคุณเป็นใครอยู่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่คุณจะได้ประโยชน์จากความขยันขันแข็งของตัวเองอย่างเต็มที่ความรู้ความสามารถเสน่ห์ส่วนตัวหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบที่หลอมรวมเป็นตัวคุณดังกล่าวใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดช่วงนี้คิดดีทำดีพูดดีอย่าไปว่าใครอย่าไปตำหนิใครต่อให้โกรธแค่ไหนก็ข่มใจไว้ระลึกนึกถึงพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำไว้คุณจะได้ดีนะเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะต้องมีเรื่องถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่เรื่องใดไม่ถูกใจขอให้ปล่อยผ่าน ระลึกถึงแต่เรื่องที่ถูกใจคิดถึงแต่สิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นกุศลแล้วคุณจะโชคดีโอ้ไม่ธรรมดาดูกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว สี่เหรียญ Four of Pentacles ช่วงนี้บางท่านบางท่านอาจจะอยากเก็บเนื้อเก็บตัวอาจจะอยากไม่อยากยุ่งกับใครมากมายไม่อยากเข้าสังคมอยากเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บหอมรอมริบเก็บออมเงินสามารถทำได้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆสำหรับตัวเองนะครับการสร้างสรรค์สิ่งดีๆสำหรับตัวเองคุณไม่ต้องกลัวใครจะมาว่าเห็นแก่ตัวหรือไม่อย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าใครว่าคุณเห็นแก่ตัวแปลว่าคนนั้นนั่นแหละเห็นแก่ตัวที่จะมาเอาประโยชน์จากคุณนะการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวเรารักตัวเองพอเรามีความพร้อมมากขึ้นเราค่อยแบ่งปันผู้อื่นในภายภาคหน้าค่อยว่ากันไปช่วงเวลานี้ถ้าคุณอยากเก็บเนื้อเก็บตัวอยากพักผ่อนอยากเก็บเงินนะสักก้อนหนึ่งเพื่อทำการใดก็แล้วแต่คุณสามารถทำได้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับนะใครจะว่ายังไงช่างเขาเราไม่ได้เบียดเบียนใครเราใช้ชีวิตตามวิถีของเราได้เลยแล้วก็อืม พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออ สิบไม้เท้า Ten of Wands ใบนี้ออกมาแนะนำนิดเดียวไม่ใช่ไพ่เสียนะใบนี้เป็นไพ่ทำงานหนักแบกภาระหนักแต่เขามาแนะนำว่าถ้าคุณมีภาระหนักใดๆอยู่บวกกับสี่เหรียญเมื่อกี้ให้แบ่งแบ่งจัดสรรปันส่วนแบ่งเวลาพักผ่อนให้ดีกระจายงานให้ดีถ้าแบ่งงานให้คนอื่นได้ก็ลองแบ่งดูถ้าอันไหนต้องทำเองก็ทำให้สุดฝีมือสุดความสามารถถ้าท่านใดมีภาระอยู่ไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัวภาระหนี้สินหรือภาระใดก็แล้วแต่ขอให้อดทนอีกนิดเดียวนะครับไม่นานนักมันจะคลี่คลายได้ขอให้เชื่อมั่นในไพ่ดีๆทั้งหลายวันนี้นะทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Hierophant Emperor Empress หนึ่งเหรียญอะไรต่อมีอะไรบ่งบอกชัดเจนว่าภาระที่คุณมีอยู่ตอนนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสุขความเจริญนะครับนะเหนื่อยแล้วดีไม่มีใครไม่เหนื่อยเพียงแต่ว่าเหนื่อยถูกทางเหนื่อยแล้วดีขอให้เชื่อมั่นในบุญกุศลนะครับ ความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะแล้วก็ โอ้โหสี่ไม้เท้า Four of Wands ไพ่แห่งความเฉลิมฉลองออกมาตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้เมื่อสี่ไม้เท้า Four of Wands ปรากฏ อย่างแรกเลยจะมีความเฉลิมฉลองความสุขความเจริญความยินดีเกิดขึ้นตรงตามหัวข้อนี้เป๊ะที่ว่า ความโชคดีครั้งใหญ่กำลังมาคุณจะได้สิ่งดีๆจากบุญกุศลของคุณนะครับทำดีได้ดีนะเร่งทำความดีเลยและความหมายที่สองที่ลืมไม่ได้เลยคือใบนี้เป็นไพ่แต่งงานครับคุณครับ ตอนแรกนะอย่าลืมนะวันนี้เรามีทั้ง Empress ทั้ง Emperor นะไพ่คู่กันออกมาและยังมีสี่ไม้เท้าความยินดีไพ่แต่งงานถ้าคุณคบหาใครอยู่คุณมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงานครองคู่ได้คู่บารมีเสริมบารมีซึ่งกันและกันถ้าเป็นคุณคนโสดคุณมีโอกาสเจอคนดีเข้ามาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือแม้แต่ถ้าบางคนยืนยันว่าอยากจะอยู่โสดไปก่อนรักความอิสระคุณจะได้อิสระสมใจอย่างมีความสุขส่วนตัวตามลำพังไม่มีใครมาเบียดเบียนคุณได้ใบนี้ออกมาไม่ว่าคุณจะสถานะใดทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ล้วนดีนะครับรับไว้เลย <laughs> อ้ามามาดูใบส่งท้ายกันขออีกสักหนึ่งใบสรุปสวยๆเลยนะครับวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือคำเตือนใดๆหรืออยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบสวยๆนะครับ โอ้โหอัศวินไม้เท้าดีงามเป็นการส่งท้ายที่ดีของวันนี้อัศวินไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณมาถูกทางความขยันขันแข็งของคุณจะไม่สูญเปล่าทุกอย่างกำลังก้าวหน้าไปในทางที่ถูกที่ควรย้ำเลยว่ามีความเชื่อแต่พอดีอย่างงมงายดวงดีแล้วต้องไปปฏิบัติดีคิดดีทำดีพูดดีนะครับซื่อสัตย์สุจริตด้วยขยันขันแข็งด้วยจึงจะประสบความสำเร็จโดยลำดับวาสนาดีแล้วดวงดีแล้วรีบขยันเลยนะครับโอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยและขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ